สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันปรับตัวลดลงโดยได้รับแรงกดดันจากสกุลเงินดอลลาร์แข็งค่าอย่างไรก็ตามนะคะนักลงทุนรอการประชุมนโยบายทางการเงินของเฟดซึ่งนักวิเคราะห์นะคะส่วนหนึ่งคาดการณ์ว่าเฟดจะเริ่มอภิปรายเกี่ยวกับการปรับลดวงเงินในโครงการ คิว อี ในการประชุมครั้งนี้หลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อนะคะพุ่งสูงขึ้น ทำให้เกิดความกังวลด้านเงินเฟ้อแต่เจ้าหน้าที่เฟดนะคะยังคงยืนยันถึงการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อนั้นเป็นเพียงชั่วคราวโดยนักลงทุนส่วนหนึ่งมองว่าทองคำเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นในขณะที่ความต้องการทองคำจากผู้ค้าอัญมณีเริ่มฟื้นตัวขึ้นในปีนี้ แต่ยังคงอยู่ในระดับต่ำกว่าก่อนการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แนะนำการลงทุนอย่างรอบคอบนะคะอาจต้องประเมินความเคลื่อนไหวของดอลลาร์ประกอบกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคาดการณ์ จี ดี พี อัตราว่างงานและอัตราเงินเฟ้อประกอบกับการลงทุนหากราคานะคะยังไม่มีแรงซื้อมากพอที่จะดันราคาให้ผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์อาจต้องระวังแรงขายทำกำไรโดยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์หากรับไว้ได้นะคะมีโอกาสที่ราคาจะ rebound แต่หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะมีแนวโน้มอ่อนตัวลงต่อเพื่อสร้างฐานของราคาสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่ สิบหก นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้งด้วยกันราคาครั้งที่สองเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบสาม บาท ห้าสิบสอง สตางค์ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองห้าหกสี่ สรุปรวมนะคะของวันที่ สิบหก ราคาเป็นลบไปที่ ห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ